I'm a fucking crazy shit.
โอ้ยครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมนาย Ahtee PaPaNG กับเกม Snake vs Tank นั่นเองหรือว่างูปะทะรถถังนั่นเองนะครับก็เป็นเกมมือถือที่ผสมผสานระหว่าง Slither.io กับ Diep.io นะครับ <laughs> ออกมาเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับผมสำหรับตอนนี้ก็มาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ เริ่มมาเราได้เป็นรถถังคันหนึ่งนะครับ ซึ่ง เราสามารถเล่นเป็นงูได้ด้วยนะ แล้วก็ รถถังจะมีอิสระในการเคลื่อนไหวมากกว่างูนะครับ เกมนี้รู้สึกจะไม่มีการอัพ status มั้ง แต่ว่าเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนี่พอถึงเลเวล5นี่ก็จะมี ปืนออกมาดีขึ้นนะเฮ้ยหวัดดีเพื่อนหวัดดี ยิงเพื่อนแน่
อย่ามายุ่งกับฉัน
แน่ แน่ <laughs> ตายสมน้ำหน้าอันนั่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 นตึกตึกตึกสอยครับสอยโอ้ยอยู่ๆเขาเริ่มมีปืน2กระบอกเรียบร้อย
ถอยไปนะเจ้าบ้า
เราเป็นเลเวล5แล้วครับ ตอนนี้เราเริ่มมาแล้วก็ฆ่าใครไปไม่รู้นะครับ2คน น่ะช่างน่าสงสารจริงๆ จริงๆเราก็เร็วมากแล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้เรายังไม่เจองูเลยนะครับ รู้สึกว่าเขาเห็นปืนเรา2กระบอกนี่เขาจะกลัวเราเป็นพิเศษนะครับ เฮ้ยจะหนีไปไหนเพื่อน ไม่ต้องหนีเลยนะ What the fuck? ไม่โอ้ยงู
ว่าไงไอ้ตัวเล็ก
ตอนนี้เราได้เล่นเป็น snake และเรียบร้อยนะครับเลเวล0งูนี่จะสามารถพุ่งได้นะครับ ไม่ พุ่งด้วยความเร็วสูง แล้วก็สามารถชนพวกนี้ได้เก็บเลเวลนะครับ โอเคคราวนี้แหละเราจะทำตัวของเราให้ใหญ่ยาวที่สุดนะครับ <laughs> เฮ้ยเจอคนเจอคนโอ้โหชนไปแล้วปึกหนึ่งครับ เป็นงูนี่ควบคุมยากเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เล่นๆเลยครับ ไม่ใช่เล่นๆเลย แต่ชนทีนี่แบบต้องคิดแล้วคิดอีก เรียบร้อยอีกทีเดียวอีกทีเดียว เรียบร้อยครับตอนนี้เราเป็นเลเวล4นะครับ ดูซิว่าถ้างูเราเป็นเลเวล5นี่จะ ตัวใหญ่แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวดูซิ ต้องลองครับต้องลอง เข้าไปในดงสิ นั่นแหละ รู้สึกตัวเท่าเดิม <laughs> ผู้เล่นหายไปไหนหมดเอ้ยเหยื่อเจอเหยื่อครับผม เจอเหยื่อครับผม เรียบร้อย อ๋อเลเวล7แล้ว โอเคเริ่มรู้วิธีควบคุมครับ แหมมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่มาฉันต้องการเหยื่อ โอ้โหเฮ้ยเลเวล9แล้ววะเฮ้ยงูยักษ์ไอ้นี่เมื่อกี้มึงทำกูมึง แม่งมันเซียนครับมันเซียนสงสัยเป็นผู้เล่นที่ช่ำชองครับ เฮ้ย จะไปไหน
ตามให้ทันสิไอ้โง่
ฮะ ไปไหน อันนั้นนั่นนั่นนั่นเขาจะฆ่าเราครับ อ๋อโนมีการอ้อมกลับครับ อย่าให้ตัวเรายาวเหมือนกันนะ มันจะฆ่าแก เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเชิบ โอ้ยเอ้ยโอ้โหสุดขอบแล้วว่ะต้องระวังครับ <laughs> เดี๋ยวชนขอบตายนี่โง่เลย เฮ้ยเฮ้ย ไปไหนพวก เอาละครับ
ฉันไม่เกี่ยว
อุ้ยโอ้เจอเพื่อนเพื่อนเราโดนเราฆ่าครับ ไม่ยอมครับไม่ยอม เกมนี้ก็สามารถซื้อ skin ได้นะครับในการ เปลี่ยนตัวละครอ้าวตกใจ ไม่ยอมเว้ยไอ้นี่ที่หนึ่งของเซิร์ฟนี่หว่า โอ้ยมีหน้าละทำไมตัวใหญ่ยาวขนาดนี้โถ่เอ้ยเฮ้ยอ๋อเรียบร้อยครับตาย โอเคครับเรานี่ อ๋อตอนนี้เราเป็นอันดับ3โอ้โหแล้วดูอันดับ1
หวัดดีพี่ชาย
กี่พันวะนั่น 5,400 นี่คุณเล่นทั้งวันใช่ไหมเนี่ยอ้า กลับมาเป็นรถถังโง่ๆคันเดิมนะครับ <laughs> รถถังนี่ยิงงูได้นะครับแต่ว่าต้องยิงที่หัวเท่านั้น เฮ้ย ยิงตัวไม่เป็นไรเลย เพราะฉะนั้น เรายังไม่เคยเอารถถังไปสู้กับงูเลยนะ เจอปุ๊บก็ตายปั๊บเลยอะเมื่อกี้เดี๋ยวเราเอาถึงเลเวล10ก่อนนะครับดูซิว่าจะสามารถเอาไปต่อกรกับใครได้บ้าง นั่น ถอยถอยยิงหัวครับ เฮ้ยเฮ้ยเชือบ เอ้ย จะ อย่า
และฉันละ
โอ้โอ้ แม่งจะเอาเราอย่างเดียวเลยไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยว เอาดิเอ้ย หลบเว้ยหลบหลบเว้ยหลบผิว ไม่กลัวอยู่แล้ว ปึ๊บปึ๊บ
ฉันมาช่วยแล้วเพื่อน
ปึ๊บโหแม่ง อย่าลุมนะเว้ยอย่า อ้อ อย่าลุม เอาแล้วครับตอนนี้ก็เลเวล9แล้วนะครับ อีกไม่นานนะครับอีกไม่นาน <laughs> อีกพีก้อนใหญ่มากตรงนี้ เราจะปั๊มเลเวลกันรัวๆครับ เลเวล10ไวๆนะหนู อีกนิดเดียว เลเวล10เอาเฮ้ย ทำไมเลเวล10แล้วมัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขอช่างมันก่อนงั้นเดี๋ยวรอดูเลเวล15นะครับเฮ้ยศัตรู enemy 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 อย่านะอย่านะโอเคครับตอนนี้เราต้อนเขาติดมุมนะครับ รับรองว่าเขาต้องเสียเปรียบเราอย่างมาก เกมนี้แม่งก็ควบคุมเฮ้ยไก่ตายแล้วไก่ตายแล้ว <laughs> ตายสิหนูเอายิงดิยิงให้โดน เออยิงให้โดน เอาละเว้ยอ้าวตายเอง เรียบร้อยครับลงนรก <laughs> เลเวล14แล้วนะครับ อีกไม่นาน อีกไม่นานจะ15เก็บ EXP กันก่อนนะครับ ตอนนี้โอ้ยศัตรูแม่งเยอะแถวรอบตัวเรานี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
จ๋าเอ๋
เฮ้ยงูยักษ์ไอ้ เหี้ยนี่ เฮ้ย กูเบื่องูมาก <laughs> โอเค ก็สำหรับในเกม Snake vs Tank นะครับ รู้เลยว่างูแม่งขี้โกงมากครับ แต่ว่าเราเล่นในคอมมันก็เลย เคลื่อนที่โคตรไม่ถนัดเลยครับ โอเคสำหรับในเกมนี้ก็ ใครอยากเล่นก็หาโหลดได้นะครับ ตามชื่อนี้เลยสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ